จันทรุปราคาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แสงสว่างมีวิธีการเปิดเผยสิ่งต่างๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้กำลังบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง และสามารถรู้สึกเหมือนได้ทั้งหมดในคราวเดียว พลังงานส่วนรวมนั้นรุนแรงมากในปัจจุบัน เราทุกคนต่างรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในที่สำคัญเหล่านี้ภายในตัวเราเอง ถึงเวลาใส่คุณค่าให้กับความรู้สึกของคุณ เพราะพวกเขามักจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราตลอดเวลา และในรูปแบบต่างๆมากมาย แต่เรามักถูกสอนให้ไม่ไว้วางใจ หรือฟังความรู้จากต้นกำเนิดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากขัดกับสิ่งที่เราเรียกว่าปกติในสังคมของเรา หรือความถูก หรือความต้องการของผู้อื่น คนในชีวิตของเรา สำหรับพวกเราหลายคน นี่เป็นเวลาสำหรับการรักษาบาดแผลทางอารมณ์ที่ลึกล้ำ สถานการณ์ที่คุณคิดว่าเคลียร์แล้ว ก็เกิดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อความรู้สึกตัว การรักษาทำได้หลายชั้นเสมอ คุณต้องวนเวียน วนไป คุณต้องวนเวียน วนไป วนมา ผ่านประสบการณ์ทางอารมณ์แบบเดิมๆ จนกว่าจะไม่มีประจุไฟฟ้าเหลือที่จะกระตุ้นคุณ ไม่มีสารตกค้าง หรือเศษเหลือ คาดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในคราวเดียวในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งนำไปสู่จันทรุปราคา นี่จะเป็นเวลาที่จะตัดสัมพันธ์กับการปฏิเสธในชีวิตของคุณ ไม่เป็นไรที่จะรักคนไกล หากแค่หวังดี และดำเนินชีวิตต่อไป คุณจะปกป้องและปกป้องพลังงานของคุณได้มากขึ้น นี่คือการหยุดให้ผู้คนและสิ่งต่างๆ มาลดทอนความเข้มแข็ง และความสุขภายในของคุณ ในขณะที่คุณดำเนินการต่อไปสู่ความสงบสุข จะกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ใหญ่กว่าในชีวิตของคุณ อะไรก็ตามที่ขโมยความสงบสุขของคุณไป ก็จะถึงเวลาหยุด และใช้ให้มันเป็นกุญแจสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ หากมีสิ่งใดที่เป็นพิษมาเคาะประตูบ้านคุณ คุณสามารถเลือกที่จะไม่ตอบได้เสมอ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกำลังจะมาถึงสำหรับ Ascending Soul จำนวนมาก จงอดทนกับตัวเอง เราอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ และการค้นหาจิตวิญญาณของเรา ในการบริการด้วยความรัก และความทุ่มเท โดย Ascension Lightworker raisingvibration.com.au